นี่งัดโชว์อีกแล้ว เรียบร้อย อยู่เปล่า อยู่ หมายเดียวเลย ผอมไหมเนี่ย โอ้โหผอมครับเดี๋ยวผมปลดปล่อยไปนะครับตัวนี้ แรปเตอร์ หมายเดียวทำงานแต่ว่า สภาพ ปลานะครับ พร้อมหัวโตเลย โอเคครับเดี๋ยวปลดปล่อยครับผม แรปเตอร์สีทองแรงฤทธิ์ อ่ะ ไม่ใช่สีแดงแรงฤทธิ์นะสีทองแรงฤทธิ์ โอเคเนี่ยครับ เต็มปากเลย ก็หมายเดียวรู้เรื่องตรงนี้อุ้ย แม่อ้วนหน่อยก็ไม่ได้ มันลดหุ่นนะปลาพวกนี้ โอ เคปล่อยที่เดิมแล้วกันเอาปล่อยไปแล้ว นะมางาบอ๋อสมบูรณ์ โอเคครับผมแรปเตอร์ รู้เรื่องครับผมล่องน้อยๆผมล่องแบบนี้ก็ ตีง่ายหน่อย คลองปูนคลองส่งน้ำมีปลาครับผม แรปเตอร์เอาอยู่ สุดยอด เทสดู เฮ้ยกัดเฉยเลย อุ้ย ตัวเขาปล่อยเดียว เฮ้ยมันเริ่มกัดแล้วมันเริ่มเย็นเริ่มกัด แน่ โอ้โหตัวเท่าเหยื่อเลยเมื่อกี้นี้ มันต้องมีเจ้าถิ่นอ่ะพี่ โอ้ผมว่าข้างในน่าจะมีคลองเยอะนะ ไปดิ เฮ้ยกัดกัด โอ้โห <laughs> ตัวพ่อตัวเมื่อกี้เลย นี่งัดโชว์อีกแล้ว <laughs> ไม่อย่างแขะครับผมดูตัวดิ เฮ้ย ตัวเจ้าเล็กตัวนี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะไอ้เมื่อกี้ที่วัดแล้วมันกระโดดครับ เพราะว่ามันไม่ได้คาบเหยื่อก็เดี๋ยวปลดปล่อยไปแล้ว นี่ ดู ไม่อยากจะโชว์ผลงานเลยอะ โอเคครับผมเดี๋ยวปล่อยไปแล้ว ปุ๊บ ไปเดี๋ยวไปแล้วโอเคครับผม เม่นยางแคะ ยาสะกิดเดี๋ยวติดปากสุดยอด อะไรขึ้นน้ำ เดินเข้ามาใหม่นะครับปลามันขึ้นน้ำดีมากเลย แต่ว่าปลาอะไรก็ไม่รู้นะ ใช่พี่ช่อนก็ไม่รู้ นะขึ้นน้ำไม่หวานเนี้ย ไป ส่งเยอะลงไป เฮ้ยเดินน้ำตาม ไม่น่าจะเป็นปลาช่อนแต่น้ำตามเนี่ย ลูกปลามันเยอะอุ้ยอุ้ย กัด ลากไปไว้กัด โดนแล้วครับ ปลาช่อนนะครับ โดนแล้วครับผม หลอกล่อเจ๋งอะ เจ๋งรออยู่บนถนนครับไม่ยอมตี นะครับเม่นสีเหลืองครับก็ ลักษณะการลากก็จะเปลี่ยนไปนะครับแต่ละหมาย ลากช้าไม่กัด ก็ลองลากไวนะได้ผลเลยครับลากกระชากนะครับ ตัวไม่โตครับผมเนี่ยครับสีเหลืองสีเหลืองก็ใช้โอเคนะครับ ก็กัดทุกสีครับผมสีเหลืองก็กัดดีครับผม เขาบอกว่าปลามันมองไม่เห็นสีครับแต่ว่า คนมองเห็นสีใช้สีที่ชอบครับผม โอเคครับผมฝากไปด้วยเม่นยางแคะ สุดยอด